ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยช่วงต้นปี 2569 ที่ต้องบอกว่าเข้มข้นมากนะคะ ข้อมูลที่เราได้มานี้ก็หลากหลายมาก มีทั้งบทวิเคราะห์ยุทธศาสตร์พรรคใหญ่ ๆ คำปราศัยที่แบบดุเดือดมาก ไปจนถึงบทความที่เชื่อมโยงการเมืองเข้ากับเรื่องใกล้ตัวเราอย่างปัญหาสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็มีเรื่องที่ดูเหมือนไกลตัวอย่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย แต่จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวพันกันหมดเลย
ใช่เลยฮะ
พอเอามันมากองรวมกัน มันเห็นภาพที่น่าสนใจมาก มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งบอกว่า การเลือกตั้งปี 69 เนี่ย อุดมการณ์อาจจะไม่ใช่เรื่องหลักแล้ว แต่เป็นเรื่องของสัญชาตญาณความอยู่รอดล้วนๆเลย
คือทำยังไงก็ได้ให้พรรคตัวเองรอดก่อน
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาคลี่ภาพกันดูว่า สมรภูมิแห่งการเอาตัวรอดครั้งนี้หน้าตาเป็นยังไง ใครกำลังเดินเกมแบบไหน แล้วประเด็นร้อนๆ อย่างเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับกัมพูชา หรือว่าวิกฤตฝุ่น PM2.5 เนี่ย ถูกเอามาใช้เป็นอาวุธในเกมนี้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากครับ เพราะมันหมายความว่าเราต้องมองทะลุคำประกาศนโยบายสวยๆ หรือวาทกรรมที่สาดใส่กันไปมา แล้วไปดูว่าจริง ๆ แล้วเดิมพันที่ซ่อนอยู่มันคืออะไรกันแน่ เราจะมาลองเชื่อมจุดต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นว่า อะไรคือสิ่งที่ควรจับตามองเป็นพิเศษในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า จากบทวิเคราะห์หลายชิ้นนะคะ ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่าพรรคแกนนำรัฐบาลปัจจุบันอย่างภูมิใจไทยกำลังเดินเกมที่น่าสนใจมาก
ครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือพรรคภูมิใจไทยกำลังพยายามเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเอง จากเดิมที่เรามองว่าเป็นพรรคสายกลางที่ทำงานได้กับทุกฝ่าย ค่ะ ไปสู่การเป็นผู้นำค่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ หรือที่เขาใช้คำว่า New Conservative Leader เลยครับ
เอ๊ะคำว่าผู้นำค่ายอนุรักษ์นิยมใหม่นี่ ในบริบทการเมืองไทยมันหมายความว่ายังไงคะ มันต่างจากอนุรักษ์นิยมแบบเดิมๆยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในบทวิเคราะห์มองว่าอนุรักษ์นิยมแบบเดิมๆ อาจจะยึดโยงกับกลุ่มอำนาจเก่าค่อนข้างเหนียวแน่น แต่อนุรักษ์นิยมใหม่ที่ภูมิใจไทยพยายามจะสร้างขึ้นมา คือการเอาแนวคิดชาตินิยมเข้มข้น มาผสมกับนโยบายเศรษฐกิจที่มันจับต้องได้ง่ายๆ
อ๋อ
ครับ เป็นการสร้างแบรนด์อนุรักษ์นิยมที่เข้าถึงคนได้มากกว่าเดิม ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่เขาเลือกใช้ประเด็นความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านมาเป็นเครื่องมือ เพราะมันปลุกเร้าอารมณ์รักชาติได้ง่ายและเร็วที่สุด
ซึ่งก็นำมาสู่วาทกรรมเลือกพรรคที่รักชาติของนายกอนุทินบนเวทีปราศรัยที่สวนลุมพินีสินะคะ
ใช่เลยครับ
เหมือนเป็นการลากเส้นแบ่งชัดๆเลยว่า ใครอยู่ฝั่งเรา ใครอยู่ฝั่งตรงข้าม
ถูกต้องครับ มันคือเทคนิคการเมืองแบบคลาสสิกที่เรียกว่าแบ่งเขาแบ่งเรา เพื่อทำให้ฐานเสียงของตัวเองแบบว่าจับกลุ่มกันได้แน่นขึ้น ซึ่งในทางกฎหมาย ดรณัฐวุฒิวงษ์เนียมก็ให้ความเห็นว่าวาทกรรมแบบนี้เอาผิดยาก
อืม
เพราะมันไม่มีเครื่องมืออะไรมาชี้วัดได้ว่าใครรักชาติมากกว่าใคร แต่ในทางการเมืองแล้ว โอ้โห นี่คือการสาดน้ำมันเข้ากองไฟชัดๆ เลยครับ
แล้วพอภูมิใจไทยเดินเกมรุกแบบนี้พรรคอื่นอย่างเพื่อไทยเขาตอบโต้ยังไงคะ สู้ด้วยวิธีเดียวกันเลยหรือเปล่า
จากข้อมูลคำปราศัยที่เชียงราย จะเห็นว่าเพื่อไทยเลือกที่จะสวนกลับทันทีเลยครับ คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเรียกว่านี่คือพฤติกรรมวิ่งราวชาติ
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ส่วนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ขยายความต่อไปอีกว่า การผูกขาดความรักชาติไว้ที่พรรคเดียว คือการดูถูกประชาชน แล้วก็มีการเปรียบเทียบกลยุทธ์ของนายอนุทินว่าคล้ายๆ กับสมเด็จฮุนเซนของกัมพูชา ที่พอใกล้จะแพ้เลือกตั้งทีไร ก็จะปลุกกระแสคลั่งชาติขึ้นมาทุกที
แล้วถ้ามองในแง่ยุทธศาสตร์โดยรวมของเพื่อไทยล่ะคะ เขาวางตำแหน่งตัวเองไว้ตรงไหนในเกมนี้
บทวิเคราะห์มองว่า คือเพื่อไทยน่าจะประเมินสถานการณ์แล้วว่าการจะกลับมาชนะแบบถล่มทลาย เป็นที่หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ยากหน่อยแล้ว
ค่ะ
เป้าหมายหลักของเขาเลยเปลี่ยนไปการเป็นพรรคตัวแปร หรือ Kingmaker
Kingmaker
ใช่ครับ คือต้องกวาดสสมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้มีอำนาจต่อรองสูงสุดในการจัดตั้งรัฐบาล ไม่ว่าใครจะเป็นแกนนำก็ตาม
การเป็น Kingmaker ก็น่าสนใจนะคะ แต่ในข้อมูลมีพูดถึงความเสี่ยงของยุทธศาสตร์นี้บ้างไหม มันเหมือนดาบสองคมหรือเปล่าคะ ที่อาจจะถูกมองว่าไม่ยึดอุดมการณ์แต่เน้นแค่การมีอำนาจ
นั่นคือความเสี่ยงสำคัญเลยครับ ถ้าเดินเกมพลาด อาจจะถูกมองว่าเป็นพรรคที่พร้อมจะจับมือกับใครก็ได้เพื่ออำนาจ ซึ่งอาจทำให้ฐานเสียงเดิมผิดหวังได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเขารวมเสียงได้มากพอ ก็จะเป็นคนกำหนดหน้าตารัฐบาลชุดต่อไปได้เลย ถือว่าเป็นการเดิมพันที่สูงมากๆครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงอีกพรรคที่น่าจับตาก็คือพรรคประชาชน ยุทธศาสตร์ของเขาดูจะต่างจากสองพรรคแรกแบบสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ พรรคประชาชนอยู่ในสถานการณ์ที่บทวิเคราะห์เรียกว่า ได้หมดหรือเสียหมด คือ all or nothing
ได้หมดหรือเสียหมด
ครับ เขาพยายามจะล้างมลทินจากการที่เคยโหวตให้นายอนุทินเป็นนายก ด้วยการประกาศจุดยืนชัดเจนเลยว่า จะไม่ร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยเด็ดขาด
อือหือ
การทำแบบนี้คือการผลักให้ภูมิใจไทยกลายเป็นตัวแทนสิ่งชั่วร้ายในสายตาผู้สนับสนุนของตัวเอง เพื่อปลุกกระแสฝ่ายธรรมะปะทะทุนนิยมสามามานขึ้นมาอีกครั้ง เป็นยุทธศาสตร์ที่เสี่ยงสุด
แล้วมันเสี่ยงยังไงคะ
ๆ ก็คือถ้าไม่สามารถปลุกกระแสให้ชนะแบบแลนด์สไลด์ได้ ก็อาจจะกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ถูกโดดเดี่ยวในสภาไปเลยครับ
โห ฟังดูแล้วแต่ละพรรคมีเดิมพันที่สูงกันทั้งนั้นเลยนะคะ เอาล่ะ เราเห็นยุทธศาสตร์ของแต่ละพรรคแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกอาวุธที่เขาใช้กันบ้างดีกว่า เริ่มจากประเด็นความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ซึ่งเกี่ยวพันกับผลประโยชน์มหาศาลในอ่าวไทย
ครับ พอพูดถึงเรื่องนี้เราต้องพูดถึงเอกสารสำคัญที่ชื่อว่า MOU 44
ค่ะ
ซึ่งก็คือบันทึกความเข้าใจปี 2544 ว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยกับกัมพูชาต่างก็อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่
ประเด็นนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่ก็ยังงงๆอยู่ว่าสรุปแล้วสถานะทางกฎหมายของมันเป็นยังไงกันแน่
ความสับสนเนี่ยแหละครับ คือหัวใจที่ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ คือถ้าจะอธิบายให้ง่ายที่สุดนะครับ ปัญหามันเกิดจากความต่างของกฎหมายในอดีตกับปัจจุบัน ตอนที่เซ็น MOU 44 เนี่ย เราใช้รัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งกฎเกณฑ์การทำสัญญาที่ต้องผ่านสภา มันยังไม่เข้มงวดเท่าไหร่ แต่รัฐธรรมนูญฉบับหลังๆกำหนดเงื่อนไขไว้กว้างและรัดกุมกว่ามาก
หมายความว่ามันเลยเกิดเป็นพื้นที่สีเทาทางกฎหมายขึ้นมาเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเกิดพื้นที่สีเทาที่นักการเมืองสามารถหยิบมาตีความเข้าข้างตัวเองได้ ฝ่ายหนึ่งบอกได้ว่า MOU นี้ทำไปแล้วถูกต้องตามกฎหมายยุคนั้น ควรเดินหน้าเจรจาต่อ
อืม
อีกฝ่ายก็สามารถอ้างกฎหมายปัจจุบันแล้วบอกว่า MOU นี้ไม่ชอบธรรมควรจะต้องเอาเข้าสภามาพิจารณาใหม่หรือยกเลิกไปเลย
แล้วจริง ๆ มันยกเลิกได้ไหมคะ
ในความเป็นจริงการจะยกเลิกก็ทำไม่ได้ง่าย ๆ ครับ เพราะกฎหมายระหว่างประเทศมีขั้นตอนของมันอยู่ มันจึงคาราคาซังกลายเป็นประเด็นที่พร้อมจะถูกจุดให้ติดไฟได้ทุกเมื่อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือความคลุมเครือทางกฎหมายนี่เองที่เปิดช่องให้มันถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมืองได้ แล้วเราเห็นการใช้อาวุธชิ้นนี้จากพรรคต่างๆ ยังไงบ้างคะ
ชัดเจนมากครับ ฝ่ายที่ต้องการปลุกกระแสชาตินิยมก็จะหยิบ MOU 44 ขึ้นมา แล้วบอกว่านี่คือสัญญาที่จะทำให้เราเสียดินแดน ต้องยกเลิกเท่านั้น ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง อย่างที่เราเห็นในนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เสนอมาตรการ 7 ข้อปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยเรียกร้องให้กดดันกัมพูชาผ่านเวทีอาเซียน
ค่ะ
ก็จะมองว่า MOU หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นกรอบที่ต้องใช้เจรจาต่อรองเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน จะเห็นว่าเป็นการมองและใช้เครื่องมือชิ้นเดียวกันในมุมที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ
ค่ะ จากประเด็นที่ดูเหมือนจะไกลตัวเรามาดูอีกหนึ่งสมรภูมิที่กระทบกับลมหายใจของทุกคนโดยตรงเลยดีกว่า วิกฤตฝุ่น PM2.5 ข้อมูลที่เราได้มานี่แสดงให้เห็นเลยว่า นี่ก็กลายเป็นเวทีประชันนโยบายที่สะท้อนตัวตนของแต่ละพรรคได้ดีมาก
เป็นสมรภูมิที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลยครับ เพราะมันเป็นปัญหาที่ทุกคนสัมผัสได้จริง ตัวเลขผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นในปี 2568 ที่สูงถึง 13 ล้านคน มันน่าตกใจมากนะ
น่ากลัวมากค่ะ
แต่ก็มีข่าวดีอยู่บ้างคือร่างพรบอากาศสะอาดผ่านสภาไปแล้วเมื่อปลายปี 68 และน่าจะเริ่มบังคับใช้ได้ในปีนี้ ซึ่งหัวใจของมันคือหลักการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่าย และการกำหนดว่าอากาศสะอาดคือสิทธิขั้นพื้นฐาน
ซึ่งการมีกฎหมายฉบับนี้เป็นตัวตั้ง ก็ทำให้เราเห็นแนวทางของแต่ละพรรคชัดขึ้น หนูว่าเราลองมาจัดกลุ่มดูดีกว่าค่ะ เหมือนจะมีแนวทางที่ต่างกันชัดๆ อยู่ 3-4 แบบเลย แบบแรกดูเหมือนจะเป็นสายเทคโนโลยีใช้ข้อมูลนำ
ใช่เลยครับ นั่นคือแนวทางของภาคประชาชน ที่เน้นการตั้งศูนย์บัญชาการมลพิษทางอากาศ หรือ CAC ให้นายกคุมโดยตรง เพื่อให้สั่งการได้เด็ดขาด มีการใช้เทคโนโลยีตรวจสอบย้อนกลับแหล่งกำเนิดฝุ่นจากการเกษตร และที่สำคัญคือการบังคับใช้กฎหมาย PRTR
กฎหมาย PRTR อธิบายง่าย ๆ คืออะไรคะ
ต้องเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะว่าตัวเองปล่อยสารพิษอะไรออกมาบ้างในปริมาณเท่าไหร่
อ๋อ
แนวคิดก็คือ เมื่อข้อมูลถูกเปิดเผย แรงกดดันจากสังคมและสื่อ จะบีบให้โรงงานต้องปรับปรุงตัวเองให้สะอาดขึ้น เป็นการใช้อำนาจของข้อมูลมาสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ
โอเคค่ะ นั่นคือสายเทคโนโลยี ทีนี้มาดูอีกสายหนึ่งที่ดูเหมือนจะเน้นไปที่การสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ
นั่นคือปรัชญาสิ่งแวดล้อมกินได้ของพรรคภูมิใจไทยครับ
สิ่งแวดล้อมกินได้
ครับ แนวทางของเขาแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง คือเน้นการเปลี่ยนปัญหาสิ่งแวดล้อมให้เป็นรายได้และโอกาสทางเศรษฐกิจ เช่น โครงการหลังคาโซลาร์เซลล์ที่ถ้าบ้านไหนผลิตไฟได้เกินใช้ ก็ขายคืนเข้าระบบเป็นเครดิตพลังงานได้ หรือการแจกสิทธิ์ซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในราคาถูกมาก
เป็นการจูงใจให้คนเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาด
ๆ ใช่ครับ ไปจนถึงการสร้างตลาดคาร์บอนเครดิต เป็นแนวทางที่เน้นกลไกตลาดมากกว่าการบังคับควบคุมจากภาครัฐ
น่าสนใจค่ะ คือเป็นสองปรัชญาที่ต่างกันเลย ระหว่างการควบคุมจากส่วนกลางด้วยเทคโนโลยี กับการใช้แรงจูงใจทางเศรษฐกิจจากระดับล่าง แล้วแนวทางของพรรคเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ล่ะคะ จัดอยู่ในกลุ่มไหน
พรรคเพื่อไทยจะอยู่กึ่งกลางครับ คือเน้นการใช้กฎหมายเป็นแกนหลัก โดยชูพรบอากาศสะอาดเป็นแผนแม่บทของประเทศ แล้วเสริมด้วยมาตรการเชิงปฏิบัติ อย่างเช่น ใช้โมเดลรับมือแบบภัยพิบัติ มีนโยบายเกษตรไม่เผาเราซื้อ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการเจรจาระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นข้ามแดน
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นี่ดูจะมาสายวิทยาศาสตร์แบบสุดๆ ไปเลยนะคะ
มาสายวิทยาศาสตร์เชิงลึกเลยครับ ข้อเสนอของเขาน่าทึ่งมาก คือการติดตั้งซูเปอร์เซนเซอร์ที่สามารถตรวจ DNA ของฝุ่นได้
DNA ของฝุ่น
ครับทำให้ระบุตัวผู้ก่อมลพิษได้โดยตรงแบบเถียงไม่ขึ้นเลย แล้วก็มีแนวคิดเรื่องพันธบัตรป่าไม้เพื่อระดมทุนมาฟื้นฟูป่า และจ่ายเป็นค่าตอบแทนให้ชุมชนที่ช่วยดูแล แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือ การเชื่อมข้อมูลมลพิษเข้ากับระบบสาธารณสุขโดยตรงเพื่อประกาศ Red Zone ด้านสุขภาพในพื้นที่วิกฤต และส่งทีมแพทย์เชิงรุกเข้าไปดูแลกลุ่มเสี่ยงได้ทันที
โห เป็นการมองปัญหาที่เชื่อมโยงกันเป็นระบบมากๆ
ครับผม
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมากเลยค่ะว่า แค่เรื่องฝุ่นเรื่องเดียว แต่ละพรรคก็มีวิธีคิดและแนวทางที่สะท้อนตัวตนของตัวเองออกมาได้แตกต่างกันขนาดนี้ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันทำให้เห็นว่าการเลือกตั้งปี 69 ไม่ใช่แค่การแข่งกันด้วยนโยบาย แต่เป็นการต่อสู้ที่ซับซ้อนจริง ๆ
ใช่ครับ แต่ละพรรคต่างก็มีกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชาตินิยมเพื่อสร้างฐานเสียงใหม่ การวางตัวเป็นผู้กุมอำนาจต่อรอง หรือการเดิมพันทั้งหมดเพื่อสร้างขั้วการเมืองใหม่ขึ้นมา และเราก็ได้เห็นว่าประเด็นที่ดูเหมือนจะไกลตัวอย่าง MOU 44 หรือใกล้ตัวอย่างฝุ่น PM2.5 ล้วนถูกนำมาแปลเปลี่ยนเป็นอาวุธและนโยบายที่สะท้อน DNA ของแต่ละพรรคได้อย่างชัดเจน
กลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกัน มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมาก ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณความอยู่รอดมากกว่าอุดมการณ์ขณะที่อีกชิ้นหนึ่งที่พูดถึงเรื่องฝุ่น ก็สรุปว่าอากาศสะอาดควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ไม่ใช่นโยบายหาเสียง
ครับ ซึ่งการนำสองแนวคิดนี้มาวางข้างกัน มันทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดตามมานะครับว่า ในเกมการเมืองที่ทุกฝ่ายต่างขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเป็นที่ตั้ง แล้วสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นอากาศสะอาด สุขภาพที่ดี หรือความมั่นคงในชีวิตจะถูกรับประกันอย่างแท้จริงได้ยังไง หรือท้ายที่สุดแล้ว สิทธิเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเพียงอีกหนึ่งเครื่องมือที่ถูกหยิบฉวยมาใช้ในสมรภูมิแห่งการเอาตัวรอดนี้เท่านั้นเอง